กางเกงรัวสอง
เสื้อแบบไหนคะ
ตัดเลย
อย่าลืมกด
กดเปิด ตัดเลยครับ สองสองพันพอ
ดูจำนวนแล้วราคา
สวัสดีค่ะมาเอาราคาเบากันหน่อยคุณพี่ สองพันป้ายจาก สองพันเก้าร้อย นะคะพี่กาปีผ้าหรือสี่ห้าส่วนผ้าป้ายจิงโจ้นะคะ เอาไป สองพัน บาทพอคุณพี่จ๋า โอ้โหไปตั้งนานได้หนึ่งตัวถ้วน สวัสดีจ้าใครรับรีวิวพิมพ์มาเลย สี่ห้าส่วนผ้าป้ายจิงโจ้นะคุณพี่
สวยนะเนี่ย
ยืนหมุนไปหมุนมาได้ป่าวะ
ทำไมเขาเอาแล้วอ่ะ
งานสะอาดนะคะลูกค้ารุ่นนี้ขายถูกมากเลยนะ
เท่าไรจ๊ะ
สองพันบาทเท่านั้นเองจ้าโอ้ยคุ้มมาก
แล้วต้องเอาเชือกมากระโดด
โดดไม่ได้อะดิ
อ๋อเออ
ทั้งจมูกทั้งซี่โครงเลย ฮูดไม่มีราคาแบบนี้บ้างหรอต้นทุนยังไม่ได้เลยคุณพี่พูดจากใจจริง
ฮูดโคตรแพงเลย จริง ฮูดแพงมากอ่ะ
อืมก็สีดีว่ะ
สีดีสีดี
เอ้ยอู้ยดูดิ เอ พีทีไนน์
ป้ายป้ายป้าย
ป้ายแบบอยู่แบบไม่ได้ใช้
รีวิวส่งฟรีไหมเอาจัดไปเลยพี่เงียบดีนะ
โอ้ย
ปกติไม่ได้ส่งฟรีนะใครจะ เอฟ เอฟ มาเลย
ราคานี้
เบาๆนะเบาๆเดี๋ยวพอเราส่งฟรีคลิปนี้ใช่ป่ะเดี๋ยวพอเศรษฐกิจเหมือนเดิมเราไม่ได้ส่งฟรีให้แล้วนะ
หน้า คลิปหน้าไม่ได้นะ แอบให้แอบให้แบบ
คลิปหน้า คลิปหน้าเราไม่ได้ส่งฟรีให้แล้วนะ เราจะพูดกันเบาๆนะทุกคนรับค่ะได้เลยจ้า
จัดไป
เออสิบลูกเขายังซื้อกันสองพันเลย
ใช่ไม่ได้ลดให้ใครเลยนะเนี่ย
เออสักกระบาทเดียวลูกค้าสามลูกก็ราคานี้เลยไม่ได้สตรอเบอรี่แต่อย่างไรนะเรื่องจริง
ห้าลูกสิบลูก
กางเกงยีนแฟชั่นทรงลิซ่าไม่มีคุณพี่มีทรงรวมเดี๋ยวรีวิวให้เลยพันแปดพรุ่งนี้มาอีก ฮะ
ยังอยู่เลย
อ๋อมีคลิปเก่ามีคลิปเก่าหลุดจอง
อุ้ยสวยนะลูกนั้นน่ะแบรนด์เพียบเลยอ่ะ
เออ แบรนด์เพียบเลยลูกค้าไม่เห็นไลค์กันไงเธอ
ไม่คือแบบบางทีมันปิดกั้นไง
อืม แต่วันนี้เปิดวันนี้เปิดทุกไลฟ์เลย อ้าวมาดูดิ
อืม
วันนี้เปิดให้แบบ
เตือนเตือนเตือนไว
แสดงว่าใจดี
ใช่วันนี้ใจดีมากเลย
เตือนไว
เอช แอนด์ เอ็ม
ฉะนั้นเราต้องรีบ
เดี๋ยวกลับไปเดี๋ยวฉันจะขอบคุณเขาให้แล้วกันนะเธอ
ได้เมื่อคืนคุยอะไรกันไว้อะ
ฉันบอกแล้วว่าถ้าไม่เปิดการมองเห็นฉันจะเลิกเขาก็เลยเปิด
เอาเหรอ
เลิกอะไรเลิกผ้า
ผู้ชายกลัวเลิก
ฉันเลิก
เลิกผ้าขึ้นเหรอ
ฉันจะเลิกฉันจะเลิกกับเขาเขาก็เลยแบบว่าเอ้ย
เลิกผ้า
กลัวไงแพ้ไม่เข้าใจนะ
สวยแก
ลูกค้าใครสั่งรุ่นนี้มีเยอะมากๆนะคะ
เยอะมากค่ะพี่จ๋าสั่งได้เลยยาวๆ
คือ คือราคาเนี้ยทำโปรให้นะเนี่ยจริงๆไม่ได้นะ
จริงสองพันเก้า
เออจริงไม่ได้ราคานี้นะอุ้ยแก๊ปจ้ะ เกรดเนี้ยไม่ใช่แบบ ราคาเท่านี้แน่นอน
ไม่ได้ค่ะสวยงานดีคุณพี่
ต้องซื้อแบบเยอะๆเยอะๆเท่านั้นเนาะถึงจะได้ราคา
ใช่ โอ้ยตอนขายสองพันเก้าพี่ซื้อสิบลูกยังไม่ได้ราคานี้เลย
เออลูกค้าประจำซื้อกันมาตั้งนาน
เออ
ที่ที่ซื้อประจำ
นี่คากงคาโก้
เอาทีสามลูกยังไม่เคยแบบได้ราคาถูกขนาดนี้เลย
เหมาะแม่บ้าน อืม แม่บ้านชอบนะรุ่นนี้สาวๆออฟฟิศได้แม่บ้านได้ พี่ดูมันทรงผู้ดีทรงซอทรงเจ๊
ใส่แล้วสวย
อืม
บางตัวเป็นคาโก้แบบมีกระเป๋าข้าง
เนาะ ได้อีกครึ่งชั่วโมงอะไรดีอีกลูกหนึ่งดีวะ
อืม มีอะไรที่ยังไม่ได้เปิดหรอ
ไหนช่วยกันคิดสิ ช่วยกันคิดสิ
ผมจะเปิดกางเกงก็กางเกงรัวเลยมอง
กางเกงเออเนี่ยคิดว่ากางเกงสองแล้วอะ
กางเกง
ต้องเอาเสื้อ
เสื้ออะไรเสื้ออะไร
เสื้ออะไร
ยืดยาวเหรอ
เออยืดยาวก็ได้ ขายง่ายขายดีค่ะรุ่นนี้กราบขอบคุณมากเลยค่ะคุณพี่
ยืดยาว
เออยืดแขนยาวก็ได้
สี่สิบ
อืม
สี่สิบลูกเลย
ยังไม่ได้เปิดเลยเนาะยืดยาวมาเมื่อวาน
ไม่เปิด
คลิปวันนั้นก็ลง YouTube ไม่ได้ไม่รู้ว่าเป็นไรโหลดไม่ได้
เพลงลิขสิทธิ์
ไม่รู้หรือผู้ใจหยาบคายหรือเปล่าคลิปนั้น
บ้า
<laughs> สิบแปดบวกหรือเปล่าวะ
สีดีอ่ะดูดิ
เออ
สีแบบละมุนละไม
คือถ้าเป็นรุ่นนี้นะคุณพี่บอกจะบอกตรงนี้เลยว่าสีคลุมโทนค่อนข้างเยอะนิดหนึ่งนะคะ
ใส่ง่ายแต่งตัวง่าย
สเวตเตอร์ฮูดกระทิงจะดีหรอคุณพี่เอฟไปยังวันนั้นอะ
ลูกรีวิวยังอยู่เลยมั้งอ่ะ
ลูกวันลูกรีวิวยังอยู่เลย เอี่ยมมีลูกเดียว
ทิ้ง
ลูกรีวิววันนั้นน่ะ
ไม่บางทีอ่ะมันไม่ได้เปิดการมองเห็นไงคนไม่เห็นรีวิวอ่ะ
อืมใช่
เบื่อมากเลยตอนเนี้ย
ลายเอี่ยมหน่อยเอี่ยมมีหนึ่งลูกท้วน ไปไปยืดยาวดีกว่าเนาะ
ดี เค เอ็น วาย โอ้โหยืดแขนยาวมาสี่สิบลูกลูกค้าไม่ได้ขายสักลูกเลยมามั่ว
<laughs> ยังไม่ได้เปิดเลยคุณพี่ ลูกนี้เท่าไหร่ สองพัน บาทพอจ้าคุณพี่ปกติ สองพันเก้าร้อย บาทไม่ขายแล้วพี่เอ้ยเงียบกันขนาดนี้เอาไป สองพัน
เศรษฐกิจแบบนี้
ช่วยกันก็ช่วยไปลูกค้า ลดทุกอย่าง
อะไรก็ขึ้น
ของอะลดทุกอย่าง
เนาะ
เราอะ แต่อย่างอื่นอะขึ้นทุกอย่าง
อืม
นี่รถหกล้อจะขอขึ้นราคาอีกแล้ว
ดูกางเกงเอ็มเคดิ
อาหารการกินก็ขึ้น
อืม เอ็ม เค
เคก็มา
อุ้ยแบรนด์ระดับโลก
โอ้ยลูกค้า โคตรปังป้ายนี้แบบ วันนั้นเราก็ได้พาด้าจำไม่ได้เหรอ
สุดปัง ปัง
วันนั้นน่ะ
นี่มิเชลคาร์
วันนั้นเราได้พาด้าตัวหนึ่งที่ลูกค้า เอฟ อะ
เราก็มีการพูดว่าถ้าลูกค้าไม่ เอฟ เราจะเอฟ
เออเราจะเอฟเอง
เราจะเอฟไปใส่เองใช่ไหม
ลูกค้าดัน
ลูกค้าบอกฉันก็จองลูกตัวนี้แหละ
เปิดโอกาส
ดัน เอฟมา
ฉันก็จะใส่เองเหมือนกัน
พาด้าจ้ะ
ลูกหนึ่งเนี่ยคุณพี่สี่สิบโลนะ
พี่เจนเหนื่อยไหม
ร้อยสามสิบตัวร้อยสี่สิบตัวบวกลบเปิดกางเกง
ต้นทุนยังไม่ถึงยี่สิบบาท
ห้าส่วนเอวยังยืดบ้าง
ไม่ม
ห้าส่วนไม่มีเลยคุณพี่เอวยังยืดไม่มีห้าส่วนเลยจ้ะ
ี
ถ้าเอวยังยืดจะเป็นขายาวแล้วก็ตอนนี้มันมีไม่ถึงสิบลูกเลย
แก๊ป
แก๊ปค่ะป้ายกระทิง
พี่เจนน่าจะหอบอ่ะ กินน้ำก่อนไหม ลุง
สวยจังเลย
เบาหวานขึ้นอยู่อุ้ยดูดิ หลายดงหลายดอทมา
จะ
ค่าขนส่งประมาณสองร้อยบาทคุณพี่จ๋าถ้าคุณพี่ไม่อยู่แบบในซอกในซอยอะไรอย่างเงี้ยก็จะประมาณสองร้อยนะจ๊ะ
ถ้าไม่ขึ้นเขาไม่เข้าลึก
ขึ้นเขาลงห้วย <laughs> ไม่ได้ละค่ะนี้พี่
อืม นั่นคือบางคนเราบอกลูกเวลาเราเราพูดอะเราบอกว่าค่าจบประมาณสองร้อยใช่ป่ะ
อ่า
แต่พอไปถึงลูกค้าไง
แต่มันก็ต้อง
โอ้ยสกอต
ลูกค้าบอกว่า ทำไมมาทำไมสองร้อยห้าสิบ
เออ
เราก็เลยไปย้อนดูไงเออแบบ
ก็นี่ไง เราบอกเลยว่าประมาณ
อำเภอเขาอ่ะบางทีแบบ
อำเภอพิเศษ
พื้นที่ห่างไกลอ่ะพื้นที่ห่างไกลอ่ะ
เออใช่ใช่พื้นที่ห่างไกลไง
เออก็จะมีอาจจะห้าสิบบาทให้เขาไปเถอะพี่ตอนนี้น้ำมันแพง
เขาใช้คำว่าพื้นที่ห่างไกล
ลูกค้าบางทีคิดว่าเอ้าเราบอกสองร้อยเราบอกประมาณ
ก็ต้อง สะอาดจังวะสีขาว
อืม
แต่ว่าส่วนมากมันก็เท่านี้ถ้าจังหวัด
โดยประมาณ
อืม ยกเว้นพื้นที่ห่างไกล
อืม
หรือ จังหวัด สามชายแดน
สายชายแดน
เออสามชายแดนเขารู้อยู่แล้วส่วนใหญ่ใครอยู่สามชายแดนอะ
อืม เขาก็จะแพงกว่าคนอื่นนะคะ
สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อยห้าสิบสามชายแดนภาคใต้ งานดีนะเนี่ยพี่จ๋า งานดีงานดี อุ้ยมีคนกดโกรธฉัน
ค้าโกรธอะไรกันเนี่ย โอ้ย ลี
เอาเลย แค่ขยับเท่ากับออกกำลังกาย
โอ้ย ใครทำอะไร
ฉันก็นึกว่า
ใครจะสั่งสั่งได้เลยนะคุณพี่ลงสดสดใหม่ๆพรุ่งนี้ลงอีก
มีเยอะรุ่นนี้ ลูกนี้รุ่นนี้มีมีไม่อั้น
วิตัวนี้เท่จังเลยอ่ะ
สั่งได้เรื่อยๆ
วันนี้แสงดีมากเลยอะไลท์แบบผ้าสวยมากเลย
ลีนินร้อย
โอ้โหลินินร้อย
แล้วสวยด้วยนะทรง
เออ
สวยๆเนี่ยสีสดๆผ้าสะอาด แล้วราคาก็
ถูกไปไหนดีกว่า
เฮ้ย ต้นทุนไม่ถึงยี่สิบบาทเลยลูกค้าขายห้าสิบบาทก็กำไรบานตะไทยแล้วรุ่นเนี้ย
บานเบอะนะบานเบอะ
ต้นทุนถูกนะคะเอาไปตั้งราคาขายกันแบบง่ายๆอืมี
ต้นทุนต่ำกำไรดี ด
ซาร่านะ ที่ฉันไป
ซาร่าก็มาเห็นปะ
ผ้าดีนะผ้าดี เอ็นยังอยู่เลยอ่ะ
เออที่ฉันแล้วไปทาบคอเพราะฉันอยากรู้ว่าฉันใส่ได้ป่ะ
สองพันหารร้อยสามสิบห้าค่ะอุ้ยต้นทุนสิบสี่บาทโดยประมาณอ่ะสิบห้าบาทไปเลยแล้วกัน
ขามันออกมาไง ผ้าสวยลูกค้ารับรองไม่มีขาดทุนนะรุ่นเนี้ย
กำไร
ใครเอาไปขายก็กลับมาซื้อต่อตลอดเลยนะ บางคนสั่งเดือนหนึ่งหลายลูกมากนะ
เฮ้ย เสื้อยืดสาวอวบป้ายส้มรีวิวขายไปแล้วไม่ใช่หรอ
ยังไม่ได้ขายเลยเธอ
อ้าว
เท่าไหร่
วันนั้นรับยอดมาแล้วนี่
ไม่มียังอยู่เลย
แปะผิดเหรอ
อ้าวเสื้อยืดสาวอวบป้ายส้มดูให้หน่อยดิ มันไม่มีเปิดการมองเห็นเลยวันนั้นน่ะไอรีวิวแบบ ผู้รีวิว
เหรอ
เออ เพจเพจที่มีคนติดตามเป็นล้านน่ะยอดคนดูเขายังแบบ นิดเดียวเลย เดี๋ยวนี้ ก็ยังเลย
วันที่สิบสองเหรอ
นั่นน่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมีแขนยาวกับแขนสั้นอันนี้แขนสั้นใช่ไหม
เขียนไว้ก็ได้ นี่ลูกค้าถามนี่คนเนี้ย
เออดูสีดิ มุกวางเท่ากัน
อืม
โอ้โห
บอก
แมทชิ่งมาก
อ่า
สีจะสวยไปไหน
ป้ายมา เสื้อยืดวินเทจไม่มีจ้ะคุณพี่จ๋า ขายกันหลายหมื่นเกินน่ะ
ราคามัน
แรงเกินไป เสื้อยืดวินเทจอ่ะ อ่ะใครสนใจแคปหน้าจอได้เลยจ้า สองพัน บาทนะจ๊ะพี่จ๋า